เป็นโรงเรือนเดิมเขาเรียกว่าทำเป็นฟาร์มหมูเนาะเล้าหมู
ฟาร์มหมู ฟาร์มหมูเก่า
โอ้โห ทำโครงสร้างเหล็กไว้แต่ไหนไหนแต่ไรเลย
ใช่ครับ
อืม
จะยี่สิบปีแล้วพี่รู้
ฮะ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โหยี่สิบปีนะยี่สิบปีแล้วทำไมถึงเลิกล่ะครับ
ก็ มาเลี้ยงไก่แล้วมีรายได้รายรับรายจ่ายเปรียบเทียบกัน
อืม
แล้วก็ด้วยที่อ่าสภาวะทางการตลาดหมูก็เหมือนกับว่าพอราคาถูก
คือมันโดนกำหนดด้วยอันนี้ราคาหน้าเขียงเนาะ
ใช่
อ๋อราคาเขาเรียกว่าหน้าเขียงเนาะ
น่าเขียงแหละพี่
อืมแล้วการรับซื้อเนี่ยปุ๊บตัวแปรมันมีหลากหลาย
ใช่
แต่ว่าเรื่องของไก่ชนเนี่ยผู้กำหนดราคาคือ
เราเอง
เจ้าของไก่
ใช่
อืมแล้วผู้ซื้อก็ถ้าพึงพอใจก็เขาเรียกว่าไม่ได้บังคับกัน
ใช่ยอมจ่ายแล้วพี่
อืมยอมจ่ายยอมจ่ายก็อ่ะ เลือกทำหมู อืมมาพัฒนาเรื่องของไก่ชนโดยเฉพาะเลย
ใช่ ใช่
ครับผม ก็จะเป็นเนี่ยโครงสร้างก็จะมีมีที่ที่เสี่ยอ๊อฟยืนนะอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนที่ระบาย
ระบายน้ำ
เวลาตอนเราหมูเดิมนะอันนี้ก็จะมีรางข้าว
ใช่ ใช่ใช่ล้างอาหาร
ก็เลย ปรับเปลี่ยน
เอากรงออกหมดเลย
อ๋อนี่กรงเหล็กกรงเหล็กนี่
ใช่กรงเหล็กนี้เอาออกหมดเลย
เสร็จแล้วก็มาทำเป็น
นะครับ ก่อบล็อก
ต่อบล็อก ทำเป็นล็อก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 โครงสร้างเหล็กติดกันเรื่องของนกนะอ่าศัตรูเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าศัตรูพืชหรือไม่ใช่ศัตรูพืชเด็ก
ใช่ใช่ ใช่
เขาเรียกอะไรนะ
<laughs> ศัตรูของไก่นะครับ
เออตัวที่จะมาทำให้เกิดความ
เสียหายอ่ะ
ทำความเสียหายนะกับเรื่องของเบบีต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าผลผลิตเราจะอยู่ในนี้
ใช่
ประมาณกี่ล็อกครับ
ตรงนี้สี่สิบเจ็ดครับ
อืม
อันนี้หนึ่งสามสิบอันนี้สามเอ็ดถึงสี่สิบเจ็ด
เราไม่น่าถามนะตัวเลขก็มีอยู่ ด้านนี้หนึ่งถึงสามสิบด้านนู้นสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเจ็ดนะฮะ
ใช่ สิบเจ็ดใช่
ก็อยู่นี่ประมาณอายุลูกไก่ได้สองเดือนถึงสองเดือนครึ่ง
ใช่
นะฮะความพร้อมทำประวัติวัคซีนอยู่ในนี้เลย
ใช่
แล้วก็แยกแม่
ใช่
แม่พร้อมเสร็จก็นู่นนะฮะ
ไปผสมต่อ
ไปเปรมปรีต่อ <laughs> เรียกไปไปเปรมปรี นะ
<laughs>
อันนี้จะเหมือนเลี้ยงอยู่ที่นู่นเลยครับในเรื่องของสถานที่
ใช่ใช่
ก็จะแคบกว่านะ
แคบกว่าแล้วก็อุ่นกว่า
บล็อกจะสูงกว่าด้วย
อ่าบล็อกสูงกว่า
อืม
ปรับ
อ๋ออันนี้เป็นประตูทางเข้า
ใช่
ก็เออเขาเรียกว่าประตูนี่ก็สูงลอย
ใช่ใช่ครับ
สูงลอย อืมเปิดด้านเดียวนะด้านเดียวด้านเดียวได้ด้านเดียว
ด้านเดียวด้านเดียวนะ ใช่ให้อาหารด้านเดียวเลยครับ ส่วนน้ำก็ทำเป็นถังไม่ได้ไม่ได้ใช้น้ำหยด
อืม
เพราะว่าเคยใช้น้ำหยดแล้วมัน มันแฉะ น้ำจะไหลตลอดเลยลูกไก่กินเล่นมันจิกเล่นมันแล้วมันจะแฉะ
อืม <laughs>
ทำให้แบบมันความชื้นมันขึ้นไม่ค่อยดีครับ
ครับผม เรื่องของรางอาหารของ เอ่อเราหมูเดิม
อ่า
เรามาให้มันสอดคล้องกับเรื่องของคอกคอกแม่ไก่ของโรงเรียนอนุบาลมั้งฮะ
ก็เอาไว้แค่กันน้ำเวลาเราเราล้างข้างล่างไงล้างให้เป็นล็อกให้น้ำมันไหลออกมาบังคับน้ำให้มันไหลไปตามร่องน้ำอย่างเดียวเลยเอาไว้ต้องเอาไว้
อื ม อืม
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 ใช่แล้วก็กอ
บางทีก็ว่าเป็นที่นอนที่หลับที่นอนเขาได้ด้วย
อ่าใช่ใช่มันจะอุ่นนะมันมันโค้งมันอุ่น
อืม อืมอืมใช่อืม
<laughs>
ไปดูดูแลความสะอาดผมว่ายิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
อืม บางทีปุ๊บโหทำความสะอาดยกชุดได้ อาหารนักเหินก็
มีออกแบบไม่ให้เคลียร์ นั่นแหละครับ คนคนคนมาเอาตามอย่างไปเยอะครับที่ว่า
อืม น้ำถังลิตรนะเอ้ยกี่ลิตรสองลิตรสามลิตร
อ่า น่าจะสองลิตรอันเนี้ยครับที่หิ้วอ่ะ
สองลิตรแล้วก็เจาะเป็นช่องว่างเพื่อให้ไก่เข้าไปกินนะแม่ไก่
ใช่
ลูกไก่ด้วย
ลูกไก่ด้วย
อืมแล้วก็มีเชือกผูกไว้
ใช่
อยู่ในระดับกลางพอดี
ใช่ปรับระดับได้ครับ
อืม
มันจะได้อาหารไม่หก
ไม่เขี่ยเขาไม่เขี่ย
ไม่เคลียร์ใช่ใช่ถ้าตีนเข้าไม่ได้มันก็ไม่หกครับ
อืมเอาแค่หัวเข้าไปอ่ะ
ได้ <laughs> บังคับเอาหัวเข้าไปอย่างเดียว
เดี๋ยวตัวเล็กหน่อยก็เราก็วางกับพื้นเพราะยังไงให้หัวให้หัวพอเจาะช่องให้หัวลูกไก่เข้าไปได้
ต่ำหน่อย ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวพอโตขึ้นเดี๋ยวเขาสบายแล้ว
ใช่พอกินเป็นแล้วสบายแล้วครับ
อืม ครับผมอันนี้ พอเราเริ่มจะปล่อยไปรวมฝูงเนาะทำประวัติทำวัคซีนทำอ่าเขาเรียกว่าตำหนิอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่
แต่เป็นนู่นอยู่นู่น
ใช่
อันนู้นแล้วแบ่งยังไงครับ
ด้วย
เสี่ยอ๊อฟครับ
แบ่งเป็นซอยผมทำเป็นซอยไว้จะใส่ไว้เต็มที่ล็อกก็สามสิบตัวประมาณไม่เกินสามสิบ
อืม ก็มีรั้วรอบขอบชิดเนาะ
ใช่แต่ข้างล่างเป็นเมทัลชีทเลยครับ กัน
อ๋อ
เมทัลชีทแล้วก็รอบนอกเป็นปูน
อืม
เป็นปูนแล้วก็ตะแกรงเหล็กกันอย่างดี
ครับผม
ได้
อืม ตอนนี้ก็พอเขาปุ๊บเขาเป็นไก่หนุ่มไก่สาวนะคราวนี้เราก็เข้าไปอยู่
แยก
แย่แย่
แยกอีกที
อืมอืมทีมงานกี่คนครับเสี่ยอ๊อฟ
เตรียมตัวทำตัว มีคนเลี้ยงสองคนครับ รวมผมด้วยก็สามแหละผมก็ช่วยกันไป
อืมอื
ครับครับ
มอ่านะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เราก็แบบยืนคุยคร่าวๆนะแล้วก็จะมีภาพคอยเก็บแล้วก็เออ เขาเรียกว่าอินเสิร์ตให้คุณผู้ชมได้รับชม
ครับผม
อยากจะได้ไม่ต้องไปกวนไก่ด้วย
ได้ได้
อืมช่วงเขาก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อต้องขอขอบคุณเอ่อเรื่องราวผมก็เรียกว่าเป็นเกษตรกรเต็มขั้น
<laughs> ใช่ครับ
เดิมทีประกอบอาชีพอะไรครับ
อ๋อผมเป็นอ่าพนักงานประจำอยู่ที่อำเภอครับ
อืม
ครับผม
โอ้เราก็ยังมีเวลาแบ่งได้เนาะเช้าก็มาดู
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็เสร็จก็ไปทำงานหน้าที่ช่วงเย็นก็มาจัดสรรต่อ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
คือพวกนี้มันไม่สามารถทำคนเดียวได้พี่
อืม
ต้องแบ่งงานกันไป
อืมอืม
อ่า
เผื่อนะฮะพี่น้องท่านใดนะเออเฮ้ย อยากจะได้แนวคิดนะหรือมาพูดคุยกับเรื่องของการทำฟาร์มไก่ชนนะครับผมอ่ะหรือก็เรียกว่าแปรรูปแปรสภาพนะฮะมาขอองค์ความรู้ได้จากทางเสี่ยอ๊อฟ
อืม ได้เลย
ยินดีเนาะ
ยินดีเลย
หรือเดินทางมาก็ได้แต่ว่าโทรศัพท์พูดคุยก่อน
ได้ครับ ใช่ใช่นัดวันก่อนได้ยิ่งดีครับ
ครับผม
<laughs>
ได้อะไรจากการเลี้ยงไก่ชนครับ
อ่าเลี้ยงครอบครัวได้นี่แหละครับสำคัญสุดแล้ว
อืม
<laughs>
มีรายได้
ใช่ใช่
นะฮะไม่เป็นภาระต่อสังคมแค่นั้นแหละพึ่งพาตัวเองได้และยิ่งสภาวะช่วงนี้นะครับผมว่าเกิดวิกฤตโควิดนะอ่าอะไรที่เราสามารถที่จะสร้างรายได้โดยอยู่กับที่
ใช่ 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 ใช่
นะฮะสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องไปร้องเงินเดือน
ใช่ครับ
หรือบางทีจะต้องไปทำมาค้าขายต่างที่ต่างถิ่นเงี้ย
ใช่ใช่
บางทีบางท่านก็ลำบากเหมือนกัน
ใช่ครับ
ดีแล้วเรามีทุนเดิมอยู่
ใช่แล้ว
แล้วก็ค้าขายทางออนไลน์กันได้
ได้ใช่
นะฮะก็ฝากกันด้วยสำหรับสามพ่อพันธุ์นะครับเจ้าปลาเกียวเจ้าชายน้อยเจ้าชายใหญ่นะครับผมเรทราคาลูกไก่ก็คู่ละ
ใช่ ปลาเกียว ใช่ ใช่
แปดพันห้าร้อย
ใช่
มัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับรวมค่าจะส่งแล้วนะฮะ
ใช่
แล้วก็เรทของไก่หนุ่มไก่สาวอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความ
แล้วแต่พ่อ
ว่าเรามีมีตอนไหน
ใช่ใช่
แต่ไก่หนุ่มแน่นอน
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
มีอยู่แล้วชุดหนึ่ง ก็คือมีอยู่ตลอดแหละเพราะว่า
ใช่มันผลผลิตมันอะ
จากการ จากการกัดเรียกจัดสรร
ใช่ใช่
จัดสรรในการแบ่งลูกไก่
อ่า
ทำให้เราถึงมีไก่หนุ่มด้วย
<laughs> ใช่
อืมแล้วก็คู่กันบางทีโหบางทีลูกค้าเอาไปเนาะโอ้โหเอาไปต่อยอด
ใช่ครับ
บางทีคุณอาจจะได้คู่เกิดเขา
ใช่นั่นแหละครับ
คอกเดียวกัน
ใช่
ฮะอยู่ในมือ ก็เป็นได้
ใช่
อันนั้นก็จะเป็นไก่หนุ่มอยู่ที่ประมาณ ตัวละสองหมื่น
สองถึงสามหมื่น
สอง รวมถึงตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมีย ถ้าคู่เกิดดีก็อยู่ตัวสามหมื่น
อืม
ถ้าเป็นไก่สาวเลยก็อยู่เจ็ดพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
อื
อ่า
มเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ มีการพูดคุยนะกับช่องทางต่างๆนะฮะในการติดต่อกับทางเสี่ยอ๊อฟซุ้มบ้านพระจันทร์ฉายนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทรา
พระจันทร์ชาย ครับผม
ช่องทางครับผมเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลย
ศูนย์เก้าเก้า สี่หนึ่งสองสี่หกเก้าหนึ่งครับ
ครับผม save เบอร์นี้นะฮะก็เดี๋ยวไลน์จะเด้งเราพูดคุยกันได้นะฮะย้ำเบอร์อีกทีครับเสี่ยอ๊อฟ
ใช่ ใช่ใช่ ศูนย์เก้าเก้า สี่หนึ่งสองสี่หกเก้าหนึ่งครับ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือเรื่องของ Facebook
Facebook
นะฮะแต่ว่าบางบางทีก็ ติดขัดบ้าง
ใช่
inbox มาพูดคุยกัน
inbox ดีกว่า
นะฮะบางทีก็มีโอกาสเราก็อัปเดตแต่ดีที่สุด
ได้
inbox เลย
ใช่
ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวโทรกลับเองครับ
เดี๋ยวโทรกลับเองนะครับผมเอาละฮะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับผม
<laughs>
พูดง่ายๆผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเทปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่า ใช่ขอขอเทปแรกเลย
นะครับผมก็ได้ ได้ได้มาลุยกับโอ้โห ทำไมเสี่ยอ๊อฟถึงตัดสินใจติดต่อทางรายการ
อ่า
เพื่ออยากจะมานำเสนอผ่านทางรายการนะ
เห็นเห็นพี่น้อยมานานนะจริงๆเห็นเห็นมานานผมว่าอะไรที่อยู่ได้นานๆผมว่าต้องดีอ่ะ แค่นั้นแหละพี่ถ้าอะไรไม่ดีแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วครับทุกอย่างในโลกใบนี้
มันก็ไปแล้ว อืม อ๋อ
ได้
เอาละครับผมว่าเรื่องราวนะในการนำเสนอผ่านทางรายการผมว่าทุกคนมีความตั้งใจและมุ่งมั่น
<laughs> ใช่
นะฮะที่จะสานต่อในเรื่องของความฝัน นะฮะความตั้งใจแล้วก็นำมาซึ่งรายได้นะฮะ
ใช่ ใช่
ผลประโยชน์ต่างๆที่ที่ ได้นำเสนอทุกคนได้รองรับทุกคนได้มาซื้อหาผมว่าเราจะอยู่รอดกันได้ไปอีกยาวนาน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับพวกเราคอยมาร่วมกันสนับสนุนวันนี้วันนี้ขอขอขอบคุณนะฮะอีกหนึ่งท่านแล้วก็เป็นขอเป็นกำลังใจให้กับในการ พัฒนา
ครับผม
สายพันธุกรรมนะครับแห่งซุ้มบ้านพระจันทร์ฉายนะครับ
พระจันทร์ชา ครับ
อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยครับผมครับ
ฉะเชิงเทรา ครับพี่น้อยครับ
ฝากช่องทางติดต่อรายการด้วยนะครับถ้าจะชมคลิปใหม่ๆนะฮะสามารถนะฮะเข้าไปชมได้ในแอปพลิเคชันนะครับ ซี มีนะฮะรวมถึงคลิปย้อนหลังต่างๆมากมายนะยังมีของทาง เสี่ยอ๊อฟด้วย
ครับ
นะครับรวมถึงนะฮะทาง YouTube นะครับผมและที่สำคัญนะครับกับการออกอากาศนะฮะสองสถานีด้วยกันนะครับเสี่ยอ๊อฟครับผมนั่นคือทาง True Vision สามหกเจ็ดนะฮะออกอากาศทุกวันพุธรีรันวันพฤหัสแล้วก็รีรันวันอาทิตย์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ